ในวันนี้นะครับชวนไปดูกิจกรรมดีๆเพื่อเยาวชนกันบ้างดีกว่านะครับล่าสุดนี้เองเนี่ยทางธนาคารไทยพาณิชย์นะครับได้มีการจัดกิจกรรมที่มีชื่อว่าโครงการกล้าใหม่ใฝ่รู้ปีที่
ค่ะ
สิบเจ็ด นะครับเป็นการส่งเสริมในเรื่องการให้เยาวชนนั้นได้กีได้มีการพัฒนาทักษะนะครับแสดงความรู้ความสามารถความคิดสร้างสรรค์กันเลยครับ ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนเชิญชวนเยาวชนเข้าร่วมการแข่งขันโครงการกล้าใหม่ใฝ่รู้ปีที่ สิบเจ็ด ซึ่งจัดขึ้นเพื่อเปิดโอกาสให้เยาวชนได้แสดงศักยภาพเพิ่มพูนทักษะความรู้แสดงออกซึ่งความคิดสร้างสรรค์และรู้จักการทำงานเป็นทีมมุ่งเน้นการพัฒนาคุณลักษณะสำคัญของเยาวชน สาม ด้านด้วยกันครับประกอบด้วยการคิดแบบวิจารณญาณ critical thinking การสื่อสารเพื่อสร้างความเข้าใจกับกลุ่มเป้าหมายหรือ communication นะครับและการทำงานเป็นทีมหรือว่า collaboration นั่นเองรวมถึงการปลูกฝังจิตสำนึกและความเป็นพลเมืองดีต่อสังคมส่วนรวมครับ ทั้งนี้นะครับการแข่งขันจะแบ่งเป็น สอง ระดับนะครับก็คือระดับประถมศึกษาแข่งขันสร้างสรรค์จินตนาการผ่านศิลปะ และระดับมัธยมศึกษาและประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือว่าปวช แข่งขันโครงงานเพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาชุมชนด้วยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมครับ ติดตามรายละเอียดและสมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านทาง Website กล้าใหม่ใฝ่รู้ ดอท พลเมืองดี ดอท คอม ครับ
คลิกไปดูกันได้เลยนะคะ ตรวจสอบรายละเอียดแล้วก็สามารถสมัครกันได้แล้วค่ะ เป็นอีกหนึ่งเวทีที่น่าสนใจนะคะ ที่เปิดให้คนรุ่นใหม่ได้มีโอกาสแสดงศักยภาพและความสามารถนะคะออกมานะคะ
ครับ